สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่ในเกม Seven Knights นั่นเองโอเคเนาะก็หลังจากที่คลิปที่แล้วเราก็พลาดท่าให้กับ 3,000 ruby โอ้โหแม่งเปิด 12 แพ็คไม่ได้อะไรเลย กล่องโคอี้เลือดเอก็พาไปช้ำใจอีก คลิปนี้เราก็จะเอา monster ที่เหลือๆอยู่จากคลิปก่อนนั้นเอามาผสมตัวละครนั่นเอง ตอนนี้ผมก็ตีไว้ 40 ตัวเนาะ40 ตัวนี่มันก็จะแบ่งเป็น5 ดาว 10 ตัว แบ่งเป็น 5 ดาว 10 ตัวไหนว่า 5 ดาว โอเค ตี 5 ดาวไว้ 10 ตัว 4 ดาวอีก 10 ตัวละคร แล้วก็ 3 ดาวอีก 20 ตัวละคร เป็นทั้งหมด 40 ตัวละคร หรือ 20 คู่นั่นเอง โอเคเนาะอ่ะ เดี๋ยวพาไปดู rate ก่อน rate ก็ rate เดิม กระดาน status แล้วก็เข้าเพิ่ม drop rate สวิน ก็จะเป็น rate เดิมเนาะ แต่การผสมก็คือมันจะมีเอเลเนียมาพ่วงด้วย เพราะฉะนั้น rate ก็จะเป็น 3 ตัวนี้ โอเคเนาะ ก็จะเป็น rate เอลิเซีย rate กล้าหาญแล้วก็ rate เอเลเนียนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะผสมได้อะไรมั่ง จุ๊บ ก็ขอผสมจากดาวต่ำๆก่อน 3 ดาว 3 ดาว ไป 3 ดาวคู่ที่ 1 เอาลีโอลีโอลีโอผสมกันแบบต่อเนื่อง เอาผสมกับใครดี สุ่มๆมาลีโอผสมกับเปเป้โอเค ตกลง หลิงหลิง ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง เอาสโมกี้สโมกี้ผสมกับเอเลนแล้วกัน กดเริ่มเลย กดตกลง ได้อะไรจ้า ปิ้ง เจนสัมผัสได้ มาต่อต่อเบสกินเบสกินผสมกับเบสกินผสมกับข้างแจ้ เบสกินผสมกับผีไม่มีหัว ตกลง ออกมาเป็นออกมาเป็นออกมาเป็น ปิ้งเตี่ยวเซียน
Of course you do.
เออ ไปไปไป จิบจิบจิบเอาแรคคูน ชื่อแรคคูนนะแต่ตัวเป็นออก เอาแรคคูนผสมกับนี่โคโค่ไม่เอาดีกว่า ผสมกับฟีนิกซ์ดีกว่า กูอยากติดปีก กูอยากเห็นออกบินได้ ปิ้ง บินได้ไหมมึงคีโอ บินไม่ได้ นี่มันงู ตกลง ไปต่อไปต่อ เอานา เอาเมื่อกี้จะคลิกนามินามิมันแล้วว่าหนึ่งยังไม่ตีบวกบ้าเหรอ สกัน สกันผสมกับ จูพี่ อ่ะไปตกลง ดาบโล่ผสมสนู ออกมาเป็นคอนออกมาได้ยังไงเวนดี้ ไปต่อ ลีโอ ขอลีโอ2 ขวดครับโอเคกดเริ่มกดตกลง เมากันไปข้างละมึงตอนนี้ ปิ้ง เอลิเซียมาแล้วเขาก่อนไม่มาคลิปนี้ลีโอ2 ขวดโอ้ยหม่อมเล่านางมาเลย ได้มาแล้ว1 1 1โอเค1ตัวแล้วเว้ย คลิปนี้ไม่เจ๊งละไม่เจ๊งโคโค่กูว่ามี dislike เนี่ยเลยไม่เจ๊งเนี่ย ตกลงโคโค่2ตัว ปิ้งเดอะโจ๊กเกอร์ ไปเฮเลเนีย ผสมเฮเลเนียผสมกับ ไข่ผสมกับเคตตี้ ก็ตกลง ผู้หญิง2ตัววางอยู่บนโต๊ะผู้หญิงแตกโป๊ะได้กวนอูมา1ตัวอะไรนี้ เหลือ3ดาวเหลือกี่คู่3ดาวเหลือ2คู่เอาแลคคูนผสมกับชาโอเค เริ่มได้ตกลง ตึ๊ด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  ได้หลูลี่ แม่สาวปืนโหด ตกลง โอเคแล้วก็3ดาวคู่สุดท้ายของเราแฮปปี้ผสมซาร่ากินซาร่าแล้วเราจะแฮปปี้ ตกลง นั่นไงอู้ส่ง โอเค ไปต่อที่4ดาวเนาะ4ดาวเรามี10ตัวละครหรือ5คู่นั่นเอง ก็เริ่มจากใครเริ่มจากเล่โอเคเอาเรผสมกับ เรผสมกับควนโฮแล้วกันกดเริ่มตกลง ท่าทางคล้ายๆ assassin เหมือนกัน นะได้เมป้าเมก็มาสไปดี้ไปไหน จิ๊บ สงสัยไปกับโทนี่สตาร์กแล้วเอาเซียวผสมกับพีดัม
For the master's will.
อีเซียวผสมกับอีดำ ได้อะไร ได้เคียตี ตกลง โอเคเอาเตียวเซียนผสมกันที่2ตัวมาเต้นลูดเสากันตรงนี้ละ
Of course you do.
ตกลง ปิ้งหลี่จิง เทพเจดีหลี่จิง ไปต่อไปต่อเอานาจา
What goes around comes around.
ผสมกับใคร ผสมกับยูชินโอเคตกลงกดตกลง อ่ะถือหอกเหมือนกันทวนใช่ไหมถือทวนเหมือนกันได้อะไร ได้ทวนจำไว้ทวนบวกทวนได้ทวนโอเค ตกลง ทวนบวกทวนได้ทวนลูกตุ้มแล้วอันนี้ลูกตุ้มบวกคาถาใช่ไหมลูกตุ้มบวกคาถาจะได้อะไรเนี่ย ลูกตุ้มบวกคาถาได้ลูกแก้วมังกรที่ลอยอยู่โอเค ยูริ สีดาวหมดแล้วใช่ไหมโอเคสีดาวหมดแล้ว อาริเซียได้อาริเซียหนึ่งตัวคุ้มปะวะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาโค้งสุดท้ายกันโค้งสุดท้ายอยู่ที่5ดาว5ดาว10ตัวละครหรือ5คู่นั่นเองแล้วก็ไปที่ อาลี
I'll feed my rage with your flesh and blood.
อารีผสมกับ ใครอารีผสมกับ คิดไม่ตกเลยเอาโซอี้แล้วกัน อีเหมือนกันมีสระอีเหมือนกันกดเริ่มกดตกลง ได้อะไรจ้าปิ้ง ได้เจนมาอีกแล้วเจนสัมผัสได้ ว่าเจนไม่สมควรมา อ่ะไปต่อ อารากอนนี่คนนี้จะไปเจอเขาได้แถวสยาม นั่นมันพารากอนเล่นมุกคนเดียวก็ได้เว้ยอ่ะกดผสม อารากอนผสมกับ เซล่า กดเริ่มกดตกลง โอ้โหแม่งดาบมึงจะยาวไปไหนเนี่ย ปิ้ง
Will you be my target?
ได้จูบี อ่ะไปต่อที่สนิปเปอร์ ผสม ปืน ผสมใครผสมไปหลงแล้วกัน กดตกลง ได้น็อก40ไปแล้ว อ่ะแล้วถ้าเอาน็อกบวกน็อกล่ะผสม นี่น็อกบวกน็อกได้อะไร ได้ BlueStacks ใช่ไหม นั่นไงฮีโอ ไปคู่สุดท้ายขอดีๆอะไรก็ได้ตอนนี้ขาดลีน่าจิ๊กซอว์แล้วก็ครบ
Are you really weaker than me?
ขอลีน่า ได้ไหมต้าเฉียบอกเฮวันเนียตกลง ปึ๊ดตึดปึ๊ดปึ๊ดตึดปึ๊ดปึ๊ดปื้อ ฝุ่งเย็นเทพกระบี่ของเราก็มา หมดยังหมดแล้ว โอเค เราจะได้เฟิงเยี่ยนคีโอ ได้น็อกจูพี่ ได้เจนยูริกวนอูหรี่จิ้งเนาะ ได้แคตตี้ ได้เมเดอูสงลูลี่กวนอูโจ๊กเกอร์ เอลิเซียหนึ่งตัว ได้เวนดี้คีโอเตี้ยวเตียวเสียนว่างั้น เตียวเซียน แล้วก็ได้เจนสัมผัสได้ ได้หลิงหลิงนั่นเอง โอเค ก็ถือว่า คุ้มเปล่าวะ อ่ะ อย่างน้อยก็ได้เอลิเซียหนึ่งตัว 3,000 บี้ผสมเข้าไปอีกได้เอลิเซียตัวเดียวเองเหรอเนี่ย สวยนะเนี่ย ไม่ใช่ไม่สวย โอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการผสมตัวละครจากเศษเศษที่เหลือจากคลิปก่อนเนาะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรในคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปเลย ถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอน 100%และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะ จะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไปสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามี บ๊ายบายวู้เอลิเซียหนึ่งตัว